สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ ในวันนี้เราก็มาต่อคลิปกันนะคะ ในคลิปที่สามนะคะ ซึ่งก็เป็นคลิปวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะ หรือ Solve Work Problem by Tarot นะคะ ก็ไพ่ในวันนี้นะคะที่เราจะแก้ปัญหากันในสำหรับความหมายนะคะ ก็คือไพ่ The High Priestess นะคะ จะเห็นว่าอันนี้ก็เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะ ก็จะเป็นชุดอีกาทารอตหรือ Crow Tarot นะคะ อาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูก เดี๋ยวไว้ไปถามผู้รู้มาก่อนว่าออกเสียงยังไง คือเป็นคน ลิ้นแข็งออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง อันนี้ก็จะเป็นชุดอีกาทารอตเห็นมีเวลผ้าคลุมผมด้วยนะคะ เหมือนกับนางกำลังจะเข้าสู่พิธีวิวาห์ แต่ก็จะมีพื้นฐานของ Rider Waite อยู่นิดนึงตรงที่ว่ามีพระจันทร์เห็นไหมคะ ก็จะมีพื้นฐานของ Rider Waite อยู่อ่ะทีนี้เราก็มาต่อกันนะคะ สำหรับ วิธีการแก้ไขปัญหาในท่านใดที่ได้ไพ่ The High Priestess สมมุติว่าในท่านใดก็แล้วแต่ มีปัญหาเรื่องงาน มีความรู้สึกว่าเอ้ยในช่วงโควิดอย่างเงี้ยเราออกจากงาน แล้วเราไม่รู้จะทำอะไรได้ไพ่ The High Priestess นี่มันแปลว่าอะไร คือไพ่ The High Priestess เนี่ยมันเป็นไพ่ซึ่งเราเอ่อมักจะท่องจำกันอยู่อย่างเดียวว่าเป็นเมียน้อย ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามีน้องบางคนอะไปดูดวงแล้วแบบเขาบอกว่าหนูแทบตบหมอดูแน่ บอกทำไมเหรอ พอขึ้นไพ่ The High Priestess ปุ๊บ หมอดูบางคนบอกว่า อืม ไปเป็นเมียน้อยไหม ผมรู้จักใครสักคนจะแนะนำให้ อืม น่ากลัวมากหมอดูแบบนี้นะคะ สงสัย เอ่อ ก็ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปโกรธเขาหรอก ก็จำไว้ว่าหมอดูคนนี้เป็นคนแบบนี้ เราก็ไม่ไปดูดวงกับเขาก็คือจบนะคะ แต่อีทีนี้เวลาการแก้ปัญหาถ้าเกิดว่าสมมติเราตกงานแล้วได้ไพ่ The High Priestess เนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ประเด็นแรก ก็คือหมายถึงว่าถ้าในการสมัครงานเราไม่ต้องไปสมัครบริษัทใหญ่นะคะ The High Priestess มันเป็นไพ่รองถูกไหมคะ มันเป็นไพ่ในความหมายที่เราทราบกันเป็นไพ่สำรอง เป็นไพ่ระดับสอง อะไรประมาณนี้ ถ้าดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าเราไปสมัครงานบริษัทอันดับหนึ่งอ่ะ มันบริษัทขนาดใหญ่ที่เราคิดว่าเฮ้ยองค์กรเขาน่าจะรับคนเยอะเนี่ย ปรากฏไม่ได้งานหรอก เราไปสมัคร เอ่อ เขาเรียกว่าบริษัทขนาดย่อม หรือ เอ่อ บริษัทขนาดเล็กอย่างเงี้ยจะได้ บริษัทพวก เอส เอ็ม อี ที่เขาเปิดเล็กเป็น เอส เอ็ม อี ต่างๆอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดว่า ในท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยงานช่วงนี้เรามีปัญหาเราวิ่งไปรับงานเองไม่รับอย่างเงี้ย คือลองเปลี่ยนวิธีใหม่ ใช้ในลักษณะตรงที่ว่าเราไปเป็น outsource เขานะคะ คือลองไปรับงานจากอีกบริษัทหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ย เงินมันอาจจะน้อย เงินมันอาจจะน้อย แต่ว่าในดวง ในดวงเพื่อให้สอดคล้องกันแล้วสามารถไปได้เนี่ย The High Priestess มันเป็นลักษณะสำรองใช่ไหมคะ มันก็มีแค่ว่าเราต้องไปสมัครบริษัทซึ่งแบบไม่ใช่บริษัทขนาดใหญ่บริษัท เอ่อ เขาเรียกว่าบริษัทแบบยักษ์ใหญ่บิ๊กเบิ้มที่ใครเห็นก็รู้จัก หรือใครได้ยินชื่อก็รู้จัก เราไปสมัครบริษัทขนาดรอง บริษัทขนาดเล็ก หรือบริษัทที่ เอ่อ เอ่อ เจ้าของเขาแบบ ทำกิจการเป็นของตัวเอง ลูกน้องไม่เยอะนักอะไรอย่างเงี้ย ลูกน้องอาจจะแบบแค่ สามสี่ คนอะไรอย่างเงี้ย คือลองดูแบบนี้ หรือเราไปเป็น outsource เขา แต่ในบางคนบอกว่าไม่เอาละ เบื่อจะไปติดต่องาน แล้วก็เบื่อไปในลักษณะของตรงที่ว่า ไปเป็นลูกจ้างเขา ทำของตัวเองได้ไหม The High Priestess ทำของตัวเองได้ The High Priestess ทำของตัวเองได้คืออะไร คือถ้าไม่ขายเช้าเลยก็ค่ำเลย เขาก็บางคนบอกขายอะไรล่ะ ขายถ้าแบบไม่เช้าเลยก็ค่ำเลย ก็คือแบบอาจจะขายของกินก็ได้นะคะ คือมันขาย คือด้วยความที่ High Priestess อ่ะ มันเป็นไพ่ดาวจันทร์ใช่ไหมคะ มันจะแบบมืดๆอ่ะ คือดังนั้นน่ะน้องอาจจะขายชุดใส่บาตรพระก็ได้ ขายน้ำเต้าหู้กาแฟอะไรก็ได้ขายพอสายๆปุ๊บเลิก แล้วเย็นย่ำพระอาทิตย์ใกล้จะตกก็เปิดขายอะไรใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการตรงที่แบบ เอ่อ guideline จาก The High Priestess ว่าเราทำอะไรได้ ทีนี้ประเภทล่ะ บางคนบอกอยากรู้ประเภทอะ ประเภท เอ่อ ประเภทธุรกิจที่ทำได้ คือต้องบอกว่า ด้วยความที่ว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ดาวจันทร์ใช่ไหมคะ โดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นน้ำดื่ม แล้วทุกคนก็จะนึกถึงเหล้า คือ The High Priestess มันก็ไม่ใช่เหล้าซะเพียวๆนะคะ ไม่ใช่เหล้าแบบ เอ่อ กินแล้วเมาหัวทิ่มอ่ะ มันจะต้องดื่มชิลๆกันนิดนึง มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนพวก เอิ่ม light แอลกอฮอล์ มีแอลกอฮอล์เบาๆ ชงบางๆ อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่า เออ ณ ช่วงเวลาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดถามเนี่ย จริงๆแล้วอาจจะใช้ในลักษณะความหมายในแง่ของที่ว่าขายอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องดื่ม ไม่จำเป็นจะต้องเป็น ไม่จะต้อง ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในลักษณะของตรงที่ว่า คุณจะต้องขายเหล้าเท่านั้น เพราะบางคนบอกว่าขายเหล้าทุนแพงอ่ะ ไม่ต้องขายเหล้าก็ได้ ขายอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ ขายเครื่องดื่มง่ายที่สุดนะคะ ขายเครื่องดื่มที่คนดื่มกินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะง่ายสุดนะคะ ขายเครื่องดื่มน้ำดื่ม อุปกรณ์อะไรที่ใช้กับน้ำอะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์อะไรที่ใช้กับน้ำบางคนนึกไม่ออกแก้วหลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่นาทีนี้ขายเครื่องดื่มน่าจะง่ายที่สุดนะคะ ทีนี้ The High Priestess เท่าที่พี่นึกออก เอ่อ มันมีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะขายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยก็เป็นน้ำหอม คืออย่างที่บอกขายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ เพราะ High Priestess เนี่ยยังไงก็มีเกี่ยวกับความงามนะคะ จะขายที่เกี่ยวกับ เอ่อ เครื่องสำอางก็ได้ น้องบางคนก็กำลังอาจคิดเซรั่มได้ไหมพี่ ได้ มันเป็นน้ำไง ก็ได้เหมือนกันนะคะ เสริม เสริมความงามอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ โดยคร่าวๆเนี่ย High Priestess เนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าได้เงินเร็วไหม ได้เงินมาก็หมุนไป ได้เงินมาก็หมุนไปนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีทางอื่นเลยอะไรอย่างนี้ ทีนี้ในบางคนบอกว่า เอ่อ ไพ่ The High Priestess เนี่ยสามารถแบบถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจค้าขายเนี่ยทำกับต่างชาติได้ไหม ได้ค่ะ แต่เป็นทางแถบคนเอเชียด้วยกันนะ ไม่ใช่ทางแถบ เอ่อ ไม่ใช่ทางแถบตะวันออกกลางไปแอฟริกาแล้วก็ทางแถบตะวันตกจะไม่ใช่ เป็นทางแถบเอเชียใกล้ๆบ้านเราเนี่ยได้นะคะ คือถ้าเกิดจะทำอาหารขายก็ได้เหมือนกัน แต่อาหารเนี่ยต้องเป็นในรูปแบบแบบน้ำเยอะเอาไว้ซดอะไรประมาณนั้นนะคะ ซดกันเพลินๆอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็จะพอได้อยู่นะคะ แต่โดยหลักๆอ่ะเขาจะเน้นเป็นเครื่องดื่มไปเลย ส่วนท่านที่เอ่อท้ายที่สุดบอกว่าทำธุรกิจ ก็อาจจะเหนื่อย หรือแม้แต่ เอ่อทำทำกิจการเป็นของตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่าสมัครงานดีกว่า ถ้าสมัครงาน จะได้ไหมอ่ะอะไรอย่างนี้ในบางคนก็อยากรู้ใช่ไหมเอ่อถ้าสมัครงานตะกี้บอกไปแล้วว่าเป็นบริษัทขนาดรองคือจริงๆ High Priestess มันเป็นไพ่พวกพ้องนะก็ต้องมีคนที่รู้จักเขาช่วยเหลือ ถ้าไม่มีคนรู้จักแนะนำเข้าไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงยังไงซะก็ต้องแบบเขาเรียกว่ามีคนรู้จักแนะนำเกริ่นๆเข้าไปก่อนว่าเราจะไปคุยงานสมัครงานอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีโอกาสได้งานทีนี้ในบางคนบอก High Priestess เนี่ยต้องทำบุญเสริมดวงไหมคือจริงๆคนเรามันก็ควรทำบุญทุกวันนะคะเป็นเพราะเหมือนเป็นเงินในธนาคารเอาไว้ให้เก็บกินแต่ท้ายที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สวดพระคาถาเงินล้านด้วยก็จะยิ่งทำให้คุณคล่องตัวมีทางออกในปัญหาเพิ่มขึ้นนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่ The High Priestess นะคะในการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะหากท่านใดนะคะชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเลยนะคะก็จะได้ไม่พลาดการการรับความหมายไพ่ยิปซีดีๆจากพี่กระติ๊บนะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีนะคะรอบเบสิกนะคะก็จะเปิดในเดือนมกราคมนะคะเปิดสอนดังนั้นจะเปิดรับสมัครในเดือนธันวาคม ทีนี้ในบางท่านบอกว่าขั้นกลางและขั้นสูงล่ะต้องเป็นนักเรียนที่เรียนมาแล้วค่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่นักเรียนที่เรียนมากับพี่กระติ๊บก่อนเนี่ยคือบางทีมาเรียนแล้วจะงงนะคะก็ไม่เข้าใจแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าต้องกลับไปปูพื้นฐานมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากลำบากทั้งตัวพี่กระติ๊บเองแล้วก็เพื่อนที่ร่วมอยู่ในคลาสแล้วก็ตัวนักเรียนเองดังนั้นนะคะในการเรียนขั้นกลางของการผสมไพ่แล้วก็ขั้นสูงเนี่ยก็จะต้องเป็นนักเรียนที่เรียนเบสิกมาถ้าเกิดไปเรียนที่ไหนมาก็ต้องปรับพื้นฐานอยู่ดีค่ะไม่ได้ว่างกนะแต่แบบบางทีเรียนที่อื่นก็เรียนกันมาคนละอย่างแล้วแบบพอเข้ามาเรียนในคลาสเนี่ยก็จะเข้ามาเอ่อแบบเหมือนกับมีข้อซักถามเยอะซึ่งมันถ่วง เวลาเขาเรียกว่าถ่วงถ่วงชั่วโมงการสอนทำให้เพื่อนคนอื่นบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าการเรียนมันช้าขึ้นไปอีกดังนั้นนะคะก็ใครที่เคย เอ่อเรียนที่ใดมาก่อนจะมาเข้าขั้นกลางก็เอ่อก็ไม่สามารถจริงๆค่ะก็ต้องมีการเรียนเบสิกปรับพื้นฐานกันก่อนนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ